ผลิตภัณฑ์ ที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดและมียอดจำหน่ายสูงสุดของบริษัทเอ็มซาคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวไวทอลสตาร์นะฮะ ตัวเนี้ย เป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมเลยเรามาดูว่ามันมีส่วนช่วยยังไง ส่วนประกอบสำคัญของตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ของเราเนี่ยนะฮะ มันประกอบด้วยสารที่ชื่อว่าแกมมาออริซานอลนะครับกรดเฟอรูลิกกรดไขมันโอเมก้า3ซึ่งส่วนประกอบตัวนี้มันจะอยู่ใน รำข้าวและจมูกข้าวนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะ ข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ยมันจะเป็นข้าวขาวสิ่งที่ให้ก็คือข้าวมันก็คือแป้งแป้งถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆมันจะสะสมเป็นไขมันและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในที่สุดแทนที่จะให้ประโยชน์กับให้โทษด้วยซ้ำไป แต่ในส่วนของน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยไอสารประกอบที่ว่าเนี่ยคือตัวแกมมาออริซานอลซึ่งจะมีฤทธิ์ในการที่จะไปช่วยนะครับลดระดับไขมันที่อยู่ในเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ลดอัตราการเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตันเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดนะครับอยากจะให้พวกเราจำนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับคนที่รับประทานแป้งและมีการสะสมของไขมันเยอะๆเนี่ยมันจะไปสะสมส่วนหนึ่งนะฮะมันจะไปสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดอยู่ในหลอดเลือดของเราสังเกตถ้าหลอดเลือดตรงเนี้ยมันคือการที่หัวใจเต้นแล้วก็สูบฉีดเลือดออกมานะครับแล้วถ้ามีไขมันที่ไปอุดตันตามผนังหลอดเลือดเนี่ยการสูบฉีดเลือดเพื่อจะส่งเม็ดเลือดขาวส่งน้ำเลือดส่ง สารอาหารต่างๆที่ผ่านกระแสเลือดเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากพอเป็นไปได้ยากปั๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ คือการที่ผนังหลอดเลือดบริเวณที่มีไขมันอุดตันเนี่ยมันก็จะเกิดการเปราะนะครับเกิดการที่มันอาจจะไม่มีความชุ่มชื้นจนในที่สุดอาจจะมันอาจจะแตกง่ายเป็นสาเหตุของการที่หลังจากที่โรคหัวใจเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาเช่นเป็นโรคหลอดเลือด แตกในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยแกมมาออริซานอลเนี่ยมันจะไปลดการสะสมของไขมันดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะที่หลอดเลือดแตกก็จะลดน้อยลงนะครับการที่หัวใจทำงานนะน้อยลงเพราะไม่ต้องออกแรงในการสูบฉีดโลหิตหนักมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงของการที่จะเกิดเป็นโรคหัวใจมันก็จะลดน้อยลงตามลงไปด้วยนะครับแล้วตัวแกมมาออริซานอลเองนะฮะมันจะมีประกอบไปด้วยโทคอนกรุ๊ปนะฮะคือวิตามินอ e นะฮะในกลุ่มโทโคไตอีนอลเนี่ยนะฮะมันจะมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดนะฮะ ความรุนแรงของมะเร็งลดการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะฮะเพราะสังเกตว่าเมื่อตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมันลดการอักเสบได้ ตัวเซลล์มะเร็งนะเซลล์มะเร็งไม่ใช่เชื้อโรคนะเซลล์มะเร็งคือภาวะผิดปกติของเซลล์ต่างๆในร่างกายมันจะแพร่กระจายได้และมันก็จะลุกลามไปในเซลล์ที่ผิดปกติทั้งหลาย พอน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวมันลดการผิดปกติลดอนุมูลอิสระลงได้นะความผิดเพี้ยนของเซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็จะลดน้อยลง ตัวเซลล์มะเร็งมันก็จะถูกจำกัดการเจริญเติบโตของมันได้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับไอ้ตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปเป็นยาต้านมะเร็งได้เหรอนะ วงการแพทย์ยังหาทางรักษามะเร็งยังไม่ได้เลยแต่ วงการแพทย์อย่างที่บอกไปฮะไม่ใช่ว่าวงการแพทย์ไม่ดีวงการแพทย์คืออาจจะไปแก้ที่ปลายเหตุแต่ตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวการรับประทานอาหารเสริมเนี่ยจะเป็นการที่ไปแก้ที่ต้นเหตุคือไปลดนะฮะสาเหตุของการเกิดมะเร็งคือต้านอนุมูลอิสระนะครับและที่สำคัญคือตัวแกมมาออริซานอลในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับยังมี ส่วนผสมยังมีออกแสดงฤทธิ์ในการที่จะป้องกันการแก่ก่อนวัยเพราะในเมื่อเซลล์ไม่ถูกทำลายนะครับ การที่ผิวพรรณมันจะแย่ลงการที่ผิวพรรณมันจะเสื่อมลงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับตัวแกมมาออริซานอลในตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเราเนี่ยมันยังเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโตนะครับซึ่งฮอร์โมนตรงนี้ที่เรียกว่า growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งมานะครับตอนที่เราหลับสนิทในตอนกลางคืนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะด้วยภาวะที่เศรษฐกิจภาวะที่เรามีงานมีการที่เราต้องรับผิดชอบมากๆเนี่ยบางทีโรคนอนไม่หลับเป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะมากพอนอนไม่หลับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ growth hormone มันหลั่งตอนที่เราหลับสนิทพอนอนไม่หลับร่างกายก็มีการหลั่ง growth hormone ออกมาพอไม่ได้หลั่ง growth hormone ออกมานะครับร่างกายก็จะทรุดโทรมเพราะฮอร์โมนแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวคือ growth hormone มันไม่ถูกหลั่งออกมานั่นเองนะครับดังนั้นพอเราได้กินน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมันจะไปทำให้นะครับ การนอนหลับของเราดีขึ้นนะพอหลับสนิทขึ้นนะครับกลไกต่างๆมันก็ฟื้นมาทำงานได้เป็นปกติมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อนะระบบการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายก็กลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะดังนั้นมันเป็นผลพวงที่ตามมาจากน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมในเรื่องราวของการที่บอกว่าแกมมาออริซานอลนั้นมันในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับมันยังช่วยลดการสูญเสียแคลเซียมในปัสสาวะนะครับเวลาที่เราปัสสาวะออกมาในแต่ละวันวันละหลายๆครั้งเนี่ยนะ ทุกครั้ง จะมีการถ่ายทิ้งนะตัวแคลเซียมที่ปนออกมากับปัสสาวะของเรานะครับแล้วแคลเซียมที่ปะปนออกมาเนี่ยนะฮะอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะ ปัสสาวะออกมานะมันจะถูกไปพักที่กระเพาะปัสสาวะซะก่อนนะแต่การที่เราได้รับประทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยตัวแกมมาออริซานอลและกรดเฟอรูลิกในน้ำมันรำข้าวอ่ะมันจะมีส่วนช่วยในการที่จะดึงแคลเซียมกลับมาเวียนใช้ได้ใหม่ ดังนั้นพอแคลเซียมไม่ถูกสูญเสียไปมากนะครับอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ แกมมาออไซนอลยังลดอาการปวดท้องก่อนมีประจำเดือนเพราะมันได้ปรับสมดุลนะฮะเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงได้ด้วยนะครับฮอร์โมนในภาวะวัยทองฮอร์โมนที่เกิดทำให้เกิดความเสื่อมต่างๆเช่นนะครับพอเข้าสู่วัยทองเนี่ย อาจจะเป็นโรคผิวแห้งกระดูกพรุนผิวหนังเหี่ยวย่นนะฮะและรวมถึง ภาวะความปรวนแปรของเรื่องอารมณ์ นะน้ำมันรำข้าวมันจะไปปรับฮอร์โมนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนของเพศหญิงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้อาการวัยทองต่างๆมันจะลดความรุนแรงลงหรือแม้กระทั่งแทบจะไม่มีอาการเลยนะครับนี่คือทั้งหมดคือเรื่องราวของน้ำมันรำข้าวนะครับและที่สำคัญที่สุดนอกจากตัวแกมมาออไซนอลแล้วตัวออเลซาเซรามายแล้วอ่ะในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ยังประกอบไปด้วยเลซิตินฟอสโฟลิปิดซึ่งจะมีผลต่อระบบประสาทช่วยเกี่ยวกับความจำนะครับช่วยทำให้ การสร้างนะครับ ผนังเซลล์ของประสาทของระบบสมองของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นจึงทำให้สามารถป้องกันเซลล์ประสาทจากการทำลายของสารพิษของอนุมูลอิสระที่ไปทำเป็นสาเหตุของความจำเสื่อมของโรคเครียดของการที่เป็นโรคซึมเศร้าต่างๆเนี่ยลดความรุนแรงลงนะครับความจำก็ดีขึ้นอาการเครียดก็น้อยลงนะครับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยเลซิตินฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันยังมีสารที่ชื่อว่านะครับ ไอสารเลซิตินเนี่ยมันจะไปช่วยนะครับ ในการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอนโดฟินซึ่งเอนโดฟินตัวเนี้ยเป็นฮอร์โมนแห่งการสร้างความกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยและรู้สึกสดชื่นมันเป็นผลสืบเนื่องจากการที่ร่างกายหลับสนิทจากการทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวร่างกายมีการหลั่ง growth hormone ออกมาการหลั่งเอนโดฟินก็ดีขึ้นด้วยอันนี้คือผลพวงทั้งหมดแต่ อย่าลืมนะย้อนกลับไปคำว่าน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไม่ใช่ยา มันคือเป็นตัวที่ไปช่วยทำให้กลไกการทำงานของร่างกายในทุกส่วน